สวัสดีครับ อยู่กับช่อง The Duck Dark นะครับ วันนี้เราจะพาไปซื้อถังป๊อปคอร์น Gundam rx-78-2 ที่ Major ไปกันครับ อ้าว มาเช้าเกินไปบันไดยังไม่เลื่อน อืม ต้องเลื่อนเองซะแล้วอย่างนี้ ตึ๊ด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 โอ้ ต้องเดินขึ้นเหนื่อยเลยครับเนี่ย อ่า ถึงที่ขายถังป๊อปคอร์นแล้วครับ แล้วก็มีป๊อปคอร์น มีถังป๊อปคอร์นเต็มเลยนี่ เลือกเอาเนี่ย มีหลายอย่างเลยนี่ โอ้โห Major ปึ๊บปึ๊บจัดเรียงเนี่ย นี่ชุบชุบ อืม นี่ ใครยังไม่มีอะไรก็มาหาเลือกซื้อเอา คนขายไปไหนวะเนี่ย อ่า เดินมาถึงเคาน์เตอร์แล้ว อ่า แล้วก็สั่งกับพนักงานนะครับว่า อ่า ซื้อถังป๊อปคอร์น Gundam อะครับ เอาแบบแยก อ่า ป๊อปคอร์นกับถัง Gundam ได้ไหม เขาก็บอก พนักงานก็บอกว่า อ่า ไม่แยกไม่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใส่ ใส่ถุง ใส่ถุงแบบนี้ให้แล้วกัน แล้วก็ใส่เอาไว้ข้างในถังป๊อปคอร์นน่ะนะครับ มันเป็นไอตัว bubble นะกันกระแทกมันเขาแล้ว แล้วเขาก็ใส่ป๊อปคอร์นให้ แล้วก็เอาใส่ไว้ในหัว เอาใส่ไว้ในไอตัวถังอะนะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะเอาใส่ไว้ในถังให้แล้วก็ ตอนแรกเอาถุงไปเองเขาไม่ให้ใช้ถุงนะ เดี๋ยวเขาจะแยกให้เหมือนกันครับ แล้วเขาก็จะถามว่าเอาน้ำอะไร นี้ก็เอาเลือกเป๊ปซี่แล้วกัน อ่า ส่วนป๊อปคอร์นนี่ก็ขอขอเป็นแบบผสม สอง สองอย่างนะ ผสมกันก็เป็น อ่า อะไรนะ แบบหวานกับแบบชีสนะครับ ผสมกัน ตอนนี้กำลังกดน้ำอยู่นะครับ อ่า เป๊ปซี่มาแล้ว หนึ่งแก้ว ครับดู ดูหน้าตา ดูหน้าตาของถังป๊อปคอร์นซะก่อน แน่ เสียตังค์ซะแล้ววันนี้ ไปครับ อ่า เป็นพนักงานเขาจะไปใส่ถุงที่ไอตัวถังป๊อปคอร์นนะ เขาจะใส่ถุงไว้ในถุง bubble อะฮะ แล้วก็ถุงกันแทกกันแทกอะ กันกระแทกอะ เอา เอามาใส่ป๊อปคอร์นให้ นี่ครับ เขาก็ใส่ไอ้ถุงถุง bubble กันกระแทกใส่ไว้ในหัวแล้วก็อัดป๊อปคอร์นให้ ผมก็ผมก็ว่ามันได้น้อยมากกว่าเดิมว่าถุงมันจะมีไอ้กันกระแทกอะเนาะ มันจะได้น้อยมาก น้อยน้อยกว่าเดิมอะ น้อยกว่าเดิมที่ที่ควรจะได้อะนะ น่าจะเอาถุงเราไปใส่แล้วก็ใส่ไว้ในหัวก็ได้ อันนี้มัน มันได้น้อยไปหน่อย เนี่ยครับ เขาก็ตักผสมผสมให้สองอย่าง น้องเขาก็น่ารักนะ แบบแยกให้อะครับ เออ เอาใส่ไว้ในหัว เอาใส่ในไอ้ถังหัว Gundam นั้น แล้วแล้วก็ปิด มันก็จะได้ปริมาณที่ อืม ไม่ ไม่เยอะเท่ากับไม่ใส่ถุงนะครับ อ่า เรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่ถุงกันกระแทกให้อีกทีนึง อ่า อันนั้นก็ใส่ ไอ้ที่ใส่ไปเป็นเสา เสาสองข้างข้างหน้า อ่า มัดเรียบร้อย แปะปุ๊บ อ่า แล้วก็เอา เอาถุง Major มาใส่ให้ชวบ อืม เข้าไปแล้ว มาแล้วครับ ชอบ ขอบคุณครับ อ่า แล้วก็จ่ายตังค์ไปครับผม สามร้อยห้าสิบบาท น้ำหนึ่งแก้ว ป๊อปคอร์นหนึ่งถัง ถัง Gundam อืม เดี๋ยวรับตังค์ทอนก่อนจ่ายไปสี่ร้อยโอเค เอาตังค์ทอนกลับบ้านครับผม ไปละ กลับบ้าน แวบ เดี๋ยวเราไปดูแก้วกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวถัง มากันที่ตัวแก้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปของ Gundam นะครับ เป็นท่าเล็งยิงปืนนะครับ แล้วก็มี โลโก้ของเขาเป็น Gundam rx เจ็ดสิบแปด สอง นะครับ แล้วก็มาด้านหลังของแก้ว ก็จะมี ตา Gundam แล้วก็มี อี เอฟ เอส เอฟ นะครับ เป็น Earth Federation Space Force นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีโลโก้ ภาษาญี่ปุ่นของ Gundam นะครับ หมดละแก้วไม่มีอะไรแล้วครับ มีเท่านี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูถังกันต่อครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเก็บ แก้วน้ำกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแกะห่อ Gundam ที่มีการกระแทกกันครับ แล้วก็มีไอ้ป๊อปคอร์นอยู่ข้างในนะครับ ชึบชึบแกะครับแกะ ชึบอ่าแกะออกมาละ นี่ ชึบ นะ นี่ ทรงเป็นไงทรงเป็นไงหัวสวยเลยนี่ปั๊บ นี่เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นเสาข้างหน้านะฮะ นี่เป็นเสา มีสองอันซ้ายขวา อ่าเดี๋ยวเปิดดู ข้างใน หัวถัง Gundam กันก่อนครับนี่ก็จะมีป๊อปคอร์นมาครับใส่ถุงกันกระแทกมาครับ ป๊อปคอร์นกันกระแทก ปึ๊บนี่อ๋อดึงมานี่ปึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วครับนี่นี่ ชึบอืมใส่มาเลย อืม ป๊อปคอร์นใส่ถุงกันกันป๊อปคอร์นใส่ถุงกันกระแทก นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปกิน ครับอ่ามาดูด้านบนนี่ ข้างในข้างในดูด้านด้านบนข้างในลึกๆนี่ ก็โล่งๆครับกว้างอยู่นะครับถ้าใส่ป๊อปคอร์นก็จะได้เยอะมากกว่าใส่ถุงกันกระแทกมานะครับป๊อปคอร์นน่ะ ใส่เอาไว้ในถังเนาะ อ่าเดี๋ยวมาแกะดูไอ้เจ้า เสาซ้ายขวาของ Gundam อะนะ ชึบอืม อ่ะแกะออกมาแล้วครับ อะไร อ่ะ เอาครับมาลองใส่กัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จะมีที่ให้ใส่อยู่ อ้าวเฮ้ย เอาอะไรวันนี้ทำไมมัน เอ้า มันด้านเดียวกันนี่หว่า เอ้า ให้มายังไงเนี่ย เอานี้งงมากเลยครับผม มันเหมือน <laughs> มันเป็น อ่า ข้างซ้าย สองอัน ข้างขวาไม่มี มีข้างซ้ายมาสองอัน อืม ยังไงวะเนี่ย เอา จะบ้าตาย โอ้ ยังไงเนี่ย ให้มัน ให้มา ให้มาได้ ให้มาได้ยังไง ดูกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่เช็คของกันเลยเฮ้ย เวลาใครซื้อนะครับ เช็คของเลย ผมไม่ได้เช็คอะ ผมคิดว่า เออ มันไม่น่าจะผิดพลาดอะไรได้นะครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายสองอัน ใครซื้อ ใครไปซื้อก็เช็คด้วยนะครับ เผื่อมัน ซ้ำกันสองอัน ด้านไหนด้านหนึ่งนะครับ เอางงมาก ต้องเอาไปเปลี่ยนอ่ะเนี่ย โห เสียเวลาเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปเปลี่ยน อะไรก็ไม่รู้ โอ้ เซ็ง อ่ะ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตไปเปลี่ยนก่อนแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวตัดมาตอนต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ อ้าว มาแล้วครับ ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเสาไอ้ซ้ายขวานะครับ ที่มันซ้ำ ด้านซ้ายสองข้าง ด้านซ้ายมีสองข้างนี่ ไปเปลี่ยนมาแล้วครับที่ Major เอา เอากลับมาละ อ่ะ เดี๋ยวมาใส่กัน โอ้ย เสียเวลามากเลยนะเนี่ย นี่ มีแล้ว แกะออกมามันก็จะมีคู่มือการใส่อะเนาะ อ่ะ แมนนวล แมนนวล คู่มือ อ่ะ เอามา มาใส่กัน อันนี้ไม่ซ้ำแล้ว ไม่ซ้ำ ไม่ ไม่ซ้ำซ้ายสอง สองอันละ อ่ะ มาละ ซ้ายขวามาละ เออ อย่างนี้สิ แม่ ให้มาได้ยังไง ข้างซ้ายมีสองอัน ข้างขวาไม่มี เออ เสียเวลาไปนะครับ เสียเวลาแบบ ตอนแรกก็ไปซื้อกลับมา ออกไปอีก รถติดด้วย โอ้ อะไรของเขาเนี่ย เช็ค จริงน่าจะเช็ค เช็คของกันนะ มัน มันไม่น่าจะผิดพลาดได้นะครับ อ่ะครับ อ่า เรียบร้อย อ่ะ ดูด้านข้างกันก่อน นี่ เป็นไง ทรงสวย ทรงสวย อืม คมคม เนียนเนียนเลย พลาสติกดีด้วย อ่า ด้านหลังก็จะมีโลโก้อยู่ข้างล่างนะครับ Gundam rx-78-2 นะครับเนี่ย อ่า detail อะไรก็สวยเลย อ่า มาดู อ่า อีกด้านหนึ่งนี่ อ่ะ สวยไหม สวยเลยนะเนี่ย อืม พลาสติกดี ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาท นี่ ข้างล่าง ด้าน ด้านล่างก็มี อ่า Major Major มีพวก มีตา Major ตา Gundam อะไรพวกนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ มันสะท้อนแสง แสงมันสะท้อนแบบ มองไม่เห็น อ่ะครับ อ่ะ เรียบร้อย สวยงามครับ สรุป โอ้ย ดูดีครับ เนียนเลยแบบ เนียนๆแบบ อืม อะไรนะ ประกอบประเกิบอะไรนี่ดีหมดนะครับ สวยเลยนี่ ปึ๊บ ตั้งกัวแก้วเลยนี่ มาพร้อมกันแบบนี้ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาหมุนโชว์กันนิดนึง เพื่อความสวยงามนะ นี่ครับ โอ้ ดีเทลสวยเลยครับ หน้าตาแบบ เออ สวยเลยนะ นี่ หมุนโชว์เลย ครับ อ่า โชว์ หมุนโชว์ อ่า สวยงาม สวยงาม ดีเทลดีหมดครับ วัสดุแบบเนียนเลยนะ ประกงประกอบนี่เนียนเลย สวยครับ สวย ใครซื้อครับ ใครอยากได้ซื้อเลยครับ สวย แนะนำ ไม่ผิดหวังครับ สวยครับ เอาเก็บสะสมไว้ อ่า วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ